สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับ ก็ เมื่อเช้านะก๊อฟนั่งอ่านข่าวตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยผมเรียนพี่ได้เลยว่า โหมันยากในการตีความมากนะ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทยอยเอ่อเล่าในสิ่งที่ก๊อฟเจอเนี่ยให้พี่ฟังแล้วพี่ก็ลองไป ทบทวนดูนะว่าเอ้ยไอสิ่งที่น้องก๊อฟพูดเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมอ่ะพี่ดูจากเริ่มแรกนะผมเกริ่นก่อนเลยกองทุนซื้อระดับสี่ตันกว่าพี่คิดดู และข่าวเนี่ยส่วนใหญ่ที่พี่จะได้ยินในเช้านี้เลยจากหลายๆที่นะเมื่อเช้าที่ก็ไปเช็คดูใน ซี เอ็น เอ็น ซี เอ็น บี ซี ใน Bloomberg ใน Reuters เนี่ย จะมีข่าวในเรื่องของเดี๋ยวเฟดก็จะปรับขึ้นดอกเบี้ยในช่วงเดือนมีนานี้เดี๋ยวธนาคารกลางยุโรป อี ซี บี ก็จะปรับขึ้นดอกเบี้ยในช่วงวันที่สิบมีนานี้อ่ะพี่ดูนะแต่ละอย่าง แต่ในสิ่งที่เขาพูดในเรื่องนี้มามันมีซ้อน กันว่าแต่ว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันสูงมากในรอบสี่สิบปีนะอย่างเงี้ยเขาจะยิ่งเร่งในการ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย คนที่ไม่ได้เข้าไป คืออ่านไม่ทันจะครบบรรทัดเนี่ย ก็ตีความปรับขึ้นดอกเบี้ยใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวฉันขายก่อนเลย เพราะว่าถ้าปรับขึ้นดอกเบี้ยอย่างนี้ยังไงทองก็ต้องลงพี่ดูทองนะไม่ลงนะนี่ทองพยายามขยับขึ้นขยับขึ้นพี่รู้ไหมว่าด้วยอะไร timing อ่ะไปเริ่มเลย นะครับ เมื่อวานสมาคมมีการปรับราคาทั้งหมดเนี่ยสามครั้งนะครับเปิดราคาไหนปิดราคาไหนและเปิดมาตอนเก้าโมงครึ่งโดยประมาณนะครับที่ขายออก สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย พี่ดูนะ รับซื้อคืน สองหมื่นแปดพันสามร้อย เปิดราคาไหนปิดราคานั้นเลยครับปรับสามครั้งใช้ราคาปิดตอนช่วงบ่ายสองโมงสี่สิบสี่นาทีนะครับทองรูปพรรณเช่นกันนะครับขายออก สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย รับซื้อคืน สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาทเปิดราคาไหนก็ใช้ราคานั้นเป็นราคาปิดเหมือนกัน เพียงแต่ว่า Gold Spot เนี่ยมันไม่เหมือนกัน Gold Spot เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ในตอนเปิดมีปรับขึ้นมา ยี่สิบสามจุดห้า ในช่วงสายๆนะครับ สิบโมงกว่าเนี่ย คราวนี้มาใช้ราคาปิดตอนบ่ายสองโมงกว่านะครับที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก อ่ะเขามีการปรับราคาลงมาไงโลเมื่อวานน่าจะอยู่ประมาณสิบห้านะถ้าถ้าที่ก็เห็นนะช่วงบ่ายเนี่ยเทสอยู่สิบห้าแล้วสะบัดกลับเลยนะครับมาดูค่าเงินบาทค่าเงินบาทตอนเช้าอยู่ที่ สามสิบสองจุดเก้าห้า ขออนุญาตเรียนก่อนนะครับพี่ตอนนี้แปดโมงนะครับ เอ่อ สามสิบสองจุด แปดห้า ครับในตอนนี้ เอ่อ สามสิบสองจุดเก้าเจ็ด มีการปรับนะครับขึ้นมาแล้วก็ปรับไปถึง สามสิบสามจุดศูนย์สาม คือ spot gold ปรับตัวลงแต่ว่าบาทอ่อนค่าทำให้ราคาเนี่ยไม่ได้ขยับเขยื้อนไปไหนแต่เรียนก่อนนะครับ ตอนนี้ Gold Spot เนี่ยปรับสูงนะพี่นี่ยืนสูงกว่า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ อีกนะในเช้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกัน กองทุน เอส พี ดี อาร์ หรือ Spider Gold กองทุนนี้เป็นกองทุนที่ถือทองคอง ถือครองทองนะครับมากที่สุดนะครับ ซื้อเพิ่มเมื่อคืน สี่จุดสามหก ตันนะครับ ถือครองที่ระดับ หนึ่งพันสิบห้าจุดเก้าหก ตัน พี่คิดดู เนี่ยเป็นราคาปิดที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้าจุดเจ็ด นะครับในตอนนั้น คราวนี้มาดูกัน คืนนี้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ ตัวแรกเลยคือตอน สี่ทุ่มนะครับ ในส่วนของ Final Wholesale Inventory นะครับ หรือสต็อกสินค้าคงคลังภาคค้าส่ง ตัวเลขเดิม สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คาดการณ์เท่าเดิมนะครับ ก็คาดการณ์น่าจะทรงตัวนะครับ ตอน สี่ทุ่มครึ่งตัวเนี้ย ในเรื่องของ Crude Oil Inventory นะครับ สต็อกน้ำมันเนี่ย ตัวเลขเดิมติดลบ หนึ่ง million คาดการณ์ว่าไม่ติดลบแล้ว คาดการณ์เพิ่มขึ้นด้วย หนึ่งจุดห้า million แบบนี้คาดการณ์ส่งผลลบต่อทองนะครับ ไหนๆพูดเรื่องนี้แหละ เมื่อเช้าเนี่ยที่ก๊อฟนั่งอ่านอ่านข่าวหาข่าวอยู่เนี่ยพี่ เมื่อเช้าเขาจะพูดกันในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรสหรัฐก็ดีที่มีการปรับตัวขึ้น พี่เห็นแล้วใช่ไหมปรับตัวขึ้น ทองก็ไม่ได้หมายความว่าจะลงแบบขัดแย้งกันอะกับทัสซิลียูอะไม่เหมือนกันไงพี่ เขาไม่ลงอะเนี่ยข่าวแบบเนี้ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของธนาคารกลางยุโรปอย่างที่ก๊อฟเกริ่นไปในตอนแรกเนี่ย หลายสำนักเลยเขามีมุมมองเลยว่าในเดือนมีนาเนี่ย อี ซี บี เนี่ยคุณคริสเตียนลากาดเนี่ยจะมีการแถลงในเรื่องของการปรับนะครับอัตราดอกเบี้ยเพิ่มนะ พวกนี้ถือว่าไม่ค่อยดีกับทองเลย เรียนพี่เลยนะครับ มีเรื่องอะไรอีกกับข่าว เรื่องน้ำมัน ใช่ละ ต้องน้ำมัน น้ำมันเนี่ยจากที่ก๊อฟเช็คๆนะอ่ะพี่ดูก่อนเรื่องน้ำมันเลย พี่รู้ไหมว่าทองขึ้นขนาดเนี้ย พี่รู้ไหมว่าดาวโจนส์เป็นยังไง บวกนะครับ สามร้อยกว่าจุดนะบอกก่อน บวกจากพวกหุ้นกลุ่มธนาคารอ่ะ พอมีในเรื่องของ เอ๊ะน้องก๊อฟไหนเขาบอกว่าจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยไง ใช่ไงพี่ หุ้นกลุ่มแบงก์มันดีดนำไปก่อนเลยนะ เพราะเขาหวังว่าพันธบัตรสหรัฐเนี่ย ที่จะมีการปรับ ตอนนี้ตอนนี้มันขายนะ เขาคาดกันว่ามันน่าจะมีการถูกผลักดันซื้อขึ้นมา หุ้นบวกนำไปก่อนนะครับ สามร้อย จุด ก็ลองไม่ต้องรีบเชื่อก๊อฟก็ได้นะครับ ลองไปเช็คหาอ่านข่าว แต่เชื่อว่าได้เจอแบบก๊อฟแน่นอน เพราะเมื่อเช้านี้ก๊อฟอ่านมาเป็นชั่วโมงเลยนะ บอกเลย ก็โหอ่านตั้งแต่หกโมงนิดๆอะพี่ นี่มันนี่มันแปดโมงนะ เนี่ย ตอนนี้เพิ่งจะแปดโมงเลย แต่สิ่งที่ก๊อฟอยากจะเรียนพี่เลยคือ มันมันถูกขับเคลื่อนด้วยข่าวในส่วนของน้ำมันด้วยนะ น้ำมันเนี่ย อย่างตอนนี้ที่พี่เห็นเลยว่า เอ๊ะ น้ำมันปรับตัวลงทำไมทองไม่ลงตามอ่ะน้องก๊อฟ คือตอนนี้ตลาดเนี่ย มันมันเกิดการขัดแย้งแทบทุกอย่างเลยพี่ มันไม่ได้วิ่งไปตามทฤษฎีที่พี่ๆได้ทราบมาตั้งแต่ต้นนะ เพราะเนี้ย ส่วนตัวก็มองในเรื่องของ timing มากกว่าก็พูดเรื่องน้ำมันก่อน อย่างเรื่องน้ำมันเนี่ย ถ้าหากว่าอิหร่านมีข้อตกลงกับสหรัฐในทิศทางที่ดีขึ้น พี่รู้ไหมครับว่าในส่วนของอิหร่านเนี่ยสามารถส่งออกน้ำมันได้ ข่าวเนี้ยก็ได้แจ้งไปเมื่อวานใช่ไหม ในข่าวเนี้ย ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้เกิด การตอบสนองของ demand คือความต้องการน้ำมันในโลกตอนนี้มันสูง ถูกไหมครับ แต่ถ้าหากว่ามันมีแหล่งที่จำหน่ายน้ำมัน มันจะสนองความต้องการ ถ้าสนองความต้องการพี่ดูน้ำมันในวันนี้ก็ได้ลดลงมา ถ้าเมื่อเช้าก็จำไม่ผิดนะ ประมาณสอง สองเหรียญต่อบาร์เรลนะครับ เมื่อเช้านี้ทั้งตลาด ไนเม็ก แล้วก็ตลาดเบนซ์ด้วย ข่าวอื่นไม่น่ามีแล้วนะ สงคงสงครามก็น่าจะคนพูดกันทุกวันแล้วครับ ก็เข้าเรื่องเลย อันนี้ในส่วนของ Treasury อยู่ภาพนี้สิ่งที่ก๊อฟอยากจะเรียนพี่ๆคือก๊อฟให้ดูภาพแนวกว้างเลยพี่ เนี่ย เนี่ยพี่ดูนะเขาปรับตัวขึ้นอยู่ในตอนนี้นะ indicator ปรับตัวขึ้นนะ แต่การที่ปรับตัวขึ้นในตอนนี้เขาขึ้นมาใกล้เคียงกับความสูงเดิมเลยอะชุดเนี้ย ฉะนั้นถ้าเกิดเขาจะเบรกเนี่ย ตอนนี้มันอยู่ที่เอ่อ หนึ่งจุดเก้าสี่ ในตอนนี้นะครับสำหรับ Treasury อยู่นะ หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐระยะสั้นอายุ สิบ ปีนะครับ ถ้าเกิดเขาเบรกระดับ หนึ่งจุดเก้าแปด ขึ้นไม่ได้ นู่นเลยนะ สองจุดหนึ่ง อะไรขึ้นไปนู่นเลย แต่อยากจะเรียนว่า ถ้าหากว่าความสูงเดิมแถวนี้เขาผ่านไม่ได้ และมีการพักตัวลงเนี่ย จะส่งผลบวกต่อทองเลยนะครับพี่ เพียงแต่ว่าตอนนี้ indicator เขาปรับตัวขึ้น มันลบต่อทองใช่ไหมแต่ทองไม่ลงเลยอ่ะ โอ้โห อันนี้น่ากลัวจริงนะ บอกเลย อ่ะ ไปต่อนะครับ อันเนี้ยมาให้ดูแบบใกล้ๆ ในส่วนของบอนด์โดยตรงนะครับ มีการปรับตัวลงพี่เห็นไหมฮะ แล้วตอนนี้มีเหมือนพยายามว่าเขาพยายามจะเด้งขึ้นอ่ะ เนี่ยพยายามจะเด้งขึ้น แต่ว่าพอเราวัดด้วยสัดส่วนฟิโบนัชชีเนี่ยแบบ retest วัดหาเป้าลงเนี่ย โซนนี้มันเป็นโซนแนวรับ ถ้าแถวนี้ไม่หลุดมันจะเป็นแฟลต มันจะเป็น พูดไงให้มันง่าย คือถ้ามันไม่หลุดร้อยอ่ะ มันจะขึ้นไม่สูงมากหรอก นี่แบบนี้ดีกว่านะครับ ตอนนี้เขาพยายามจะขึ้นอยู่แต่ว่า indicator เขาปรับตัวลงไง แบบนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะ ตัวนี้คือบอนด์นะครับ โดยตรงเลยนะครับ ถือเป็น safe haven ตัวหนึ่ง ซึ่งถ้าปรับตัวลงเนี่ย ก็จะส่งผลลบต่อทองด้วยนะครับพี่ คราวนี้มาดูในส่วน Dollar Index Dollar Index ภาพนี้เนี่ย ก็ทำการวัดชุดพักให้ดูนะ หนึ่งร้อย อยู่ข้างล่างนะครับ ขึ้นมาด้านบนเนี่ยเขา test ด้วยระดับแนวรับ แล้วเขาเด้งขึ้นมาตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบห้า เก้าสิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง เนี่ย ถือว่า ถือว่ายังยืนเหนือเส้น ห้าสิบ วันนะ ฉะนั้นให้ความสำคัญกับแนวต้านนะครับ เก้าสิบห้าจุดหกแปด ชุดเนี้ยยืนได้ไหม ถ้าเกิดเขาปรับตัวลงแบบนี้เรียกว่าดอลลาร์อ่อนค่าจะบวกต่อทอง แต่สิ่งที่พี่เห็นตอนนี้คือเขาปรับตัวขึ้นนะครับพี่ ถ้าปรับตัวขึ้นแบบนี้ส่งผลลบต่อทอง แต่ทองเนี่ยไม่ลงนะขึ้นด้วย ฉะนั้นถ้าเกิดเขาปรับตัวขึ้นไปได้อีกเนี่ย ส่วนตัวเขา test รับด้านล่างโซนนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเบรก เก้าสิบห้าจุดหกแปด ไปได้ ส่วนตัวให้แนวต้านไว้ที่ เก้าสิบหกจุดสามสี่ คิดว่าไม่น่าเกินนี้ จากพฤติกรรมที่เห็นบ่อยๆนะครับ ส่วนมากไม่ค่อยเกินเวลาที่ test ด้วยแนวรับสำคัญระดับนี้ เพียงแต่ว่า indicator ในตอนนี้ไม่แทบจะไม่สามารถใช้อะไรได้เลยนะครับ เพราะว่า volume เขาน้อย มันกะอะไรแทบไม่ได้นะพวกนี้นะครับ อันนี้ Dollar Index นะครับถ้าแต่ถ้าเกิดหลุดเนี่ยเขาจะมีแนวรับ เก้าสิบห้าจุดสี่สาม และ เก้าสิบห้าจุดสองศูนย์ อันนี้ก็ให้ไว้สำหรับเผื่อใครที่เทรด currency หรือพวกสกุลเงิน fiat พวกนี้นะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของค่าเงินบาท สิ่งที่อยากจะเรียนพี่ๆเลยคือชุดนี้เราใช้สมการวัด Fibonacci แบบ projection ขึ้นมาไม่ผ่าน สามสิบสี่ ถูกไหมครับ พอเขาพักตัวเนี่ยความสูงเขาเริ่มเตี้ยลง แล้วก็ตีเส้น trend line แนวต้าน เราจะเห็นเลยว่าเขาไม่ค่อยผ่าน สามสิบสามจุดห้าหก วันนั้นขึ้นมาได้ก็ สามสิบสามจุดสี่ศูนย์ กว่า แล้วก็ทิ้งเลย เช้านี้อยู่ สามสิบสองจุดแปดห้า นะครับพี่ ก็ต่ำกว่า แปดสิบหก แบบนี้ ให้ความสำคัญกับแนวรับไว้ก่อนเลย แนวรับเนี่ย เวลาหลุด แปดสิบหก จะมีแนวรับถัดไปที่ สามสิบสองจุดหกสี่ และ สามสิบสองจุดสี่เจ็ด ขออนุญาตเรียนว่าถือว่าเป็นแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญ ถ้าหากว่าใครคือต้องต้องล็อกค่าเงินบาทไหมนะครับ เผื่อใครที่ทำนำเข้าส่งออกเนี่ย จะมีแนวรับอยู่แถวนี้ แต่ถ้าเกิดหลุด สามสิบสองจุดแปดหก ส่วนตัวนะครับพี่ ถ้าหลุดนะ ไม่หลุดเด้งกลับไม่มีปัญหา แต่ถ้าหลุดส่วนมากเป้าลงอ่ะ เขาจะอยู่ที่ สามสิบสองจุดหนึ่งหก ครับผม วิธีการวัดชุดนี้ขึ้นมาหาตรงนี้ แล้วเขา test เป็นการใช้วิธีแบบเดียวกัน ฉะนั้นเขา test จากแนวรับแล้วเขาสะบัดขึ้น วิธีการคิดชุดนี้เหมือนกันกับตอนนี้ไม่มีผิดเลยครับ ฉะนั้นถ้าเกิดหลุดตรงนี้นะครับ ก็ระวัง สามสิบสองจุดหนึ่งหก จะเป็นเป้าในการลง แต่แนวรับก็ยังคงให้ไว้นะครับ ตรงนี้ หกห้า หรือ สี่เจ็ด รับใดรับหนึ่ง แต่ถ้ามันพวกนี้มันรับไม่อยู่เนี่ย ก็ขออนุญาตเรียนว่าไม่น่าจะหลุดต่ำกว่านี้เท่านั้นเอง indicator ปรับตัวลงถือว่าลึกแล้วนะครับ แต่ถามว่าลึกได้อีกไหมได้นะครับ ต้องเรียนก่อนได้นะทำเป็นเล่น ให้ความสำคัญกับแนวต้านค่าเงินบาทใกล้ๆนี้ครับ อยู่ที่ สามสิบสามจุดหนึ่งศูนย์ ถ้าค่าเงินบาทปรับตัวลงเนี่ยเขาเรียกว่าบาทแข็งค่า บาทแข็งค่าส่งผลลบนะครับ ต่อทองคำแท่งครับ มาดูนะ ชุดนี้เมื่อคืนพี่ในกลุ่มน่าจะเห็นไปแล้วนะครับทำการวัดเพราะว่า เขาเริ่มขึ้นมาเนี่ยเริ่มขึ้นไม่ค่อยได้ indicator เริ่มเกิดอาการแบบนี้ ทุกทีเราจะวัดหาเป้าลงใช่ไหมครับอันเนี้ยก็วัดหาเป้าขึ้นแล้ว ชุดเนี้ยว่าขึ้นได้เท่าไหร่ที่มีโอกาสที่จะไม่ผ่าน ดูนะ วิธีการนี้เรียกว่า Fibonacci แบบ retest วัดหาเป้าขึ้นนะครับล้อจะอยู่ข้างบนนะครับลากลงมาเลย เช้านี้ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย นะครับตอนนี้ตอนนี้มัน แปดโมงสามสิบสี่ นาทีเท่านั้นนะในตอนนี้ ถือว่าเช้า หนึ่งพันแปดร้อย สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบ ถือเป็นแนวต้านที่มีนัยสำคัญ ถามว่าแบบนี้มันมีโอกาสขึ้นได้ไหมก็ขออนุญาตเรียนพี่ก่อนนะครับว่าเขามีโอกาสขึ้นได้แต่การขึ้นที่สูงกว่าราคานี้เนี่ยมันเป็นราคาที่ถ้าเกิดคนที่มีของอยู่แล้วนะครับแนะนำว่าควรจะปิดทำกำไรมากกว่า ให้ความสำคัญกับแนวต้าน สองหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบ โอกาสขึ้นได้นะครับ แต่การขึ้นชุดนี้จะมีแนวต้านที่ถือว่ามีนัยสำคัญเลยคือ สองหมื่นแปดพันหกร้อยสามสิบ คือตั้งแต่ สี่ร้อย เนี่ยถามว่าขึ้นได้มันขึ้นได้ไง ด้วยทำไมก็ถึงเรียนพี่แบบนี้รู้ไหมครับพี่ครับนี่มันเพิ่งจะต้นกุมภาเอง ส่วนมากเนี่ยมันไม่ใช่ช่วงที่ด้วยด้วยพฤติกรรมอ่ะ มันไม่ค่อยลงช่วงนี้ส่วนมากมักจะขึ้นก่อน ก็อย่างที่พี่ได้ฟังก๊อฟ พูดอยู่ทุกวันเนี่ยคือพี่ครับ ในช่วงต้นเดือนเนี้ยสิ่งที่จะเทรดได้เนี่ยคือเทรดแนวรับพี่ซื้อเด้งพี่ขายออกไม่เล่น sell ไม่เล่นขายเลยนะ ถ้าเกิดเขาขึ้นไม่มีปัญหาเขาพักลงมาเมื่อไหร่พี่ซื้อเด้งพี่ขายมันทำได้แค่นั้นจริงๆอ่ะ มันมันทำให้มันเล่นง่ายอ่ะคราวนี้มาดูต่อนะแล้วถ้าเกิดว่ามันขึ้นได้มันก็จะมีโซนนี้ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเขาลงล่ะน้องก๊อฟให้ความสำคัญกับแนวรับ สองหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบ ครับ ถ้าเกิดจับพลัดจับผลูจริงมาถึงนะ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แต่ก็ว่ายากในช่วงนี้ผมว่ายากยกเว้น spot gold ปรับตัวลงแล้วบาทยังคงเป็นแบบนี้นะโอ้โหหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็เจอบอกได้เลย วันนั้นน่ะหล่นลงมา test ลึกระดับ สองหมื่นแปดพันห้าสิบ จำได้ไหมครับ วันนั้นก็น่าจะให้ไว้ประมาณสามสิบมั้งแต่ไม่ถึงอ่ะมันไม่หลุด สองหมื่นแปดพัน ก็ test ได้ห้าสิบเนี่ยโซนนี้แล้วก็วิ่งขึ้นเลยฟุบฟับฟุบฟับนะครับ เก้าหกห้า indicator พยายามปรับตัวลงแต่ขออนุญาตเรียนก่อนนะครับพี่เห็นอาการแบบนี้เนี่ย ถ้าหากว่ามันไม่ลงเนี่ยมันยังขึ้นต่อได้นะครับเพียงแต่ว่ายิ่งขึ้นพี่ต้องเริ่มระวังได้แล้วต้องไปดู spot เดี๋ยวจะชัดคราวนี้กลับมากลุ่มร้านทองกลุ่มร้านทองให้ความสำคัญกับแนวต้าน สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบสอง บาทอันนี้ต้องระวังแล้วนะครับถ้าปรับขึ้นไม่ได้ก็ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบหก บาทแถวนี้และ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบ โซนนี้ครับยิ่งขึ้นพี่ต้องระวังครับ เป็นราคาที่ควรปิดทำกำไรหรือทำสถานะขายไม่ใช่เป็นราคาที่ไล่ซื้อเพราะถ้าเกิดพักตัวเนี่ย มันจะแก้ยากมากเลยครับพี่ คราวนี้กลับมาดูในส่วนของแนวรับนะครับสำหรับ โฟร์ไนน์ หรือ เก้าสิบสี่ตัวเปอร์เซ็นต์ทองเป็นกิโลเนี่ย เขาจะซื้อขายกันที่ราคา สองหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบแปด บาท นี่เป็นราคาแนวรับครับ ถ้าพักตัวจะมีแนวรับถัดไปที่ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาท วันนั้นเคยหล่นลงมา test ระดับ สองหมื่นเก้าพันห้าสิบเก้า บาท ไม่มีต่ำกว่านี้แล้วก็วิ่งขึ้นเลยนะครับ ไม่หลุด สองหมื่นเก้าพัน ยังไงก็ขอให้ระวังหน้าตาที่เป็นแบบนี้ด้วย แสดงว่าค่าเงินบาทจะต้องเกิดอะไรขึ้นแน่เนี่ย เพราะมันมีผลนะครับสำหรับทองคำแท่ง คราวนี้มาดูในส่วนของ เอ็กซ์ เอ ยู ที่ให้ดูเป็นภาพ Time Frame Day ก่อนเนี่ย เพื่อจะได้ไม่ถูกสถานการณ์ระยะสั้นหลอกเท่านั้นเอง พี่ดูเนี่ย Time Frame Day คือเห็นสัญญาณขายไหมครับ ไม่มีครับ เขายังขึ้นต่อเนื่อง ถึงแม้พี่จะเห็นว่ามันสูงเสียดฟ้าระดับเพดานจอคอมแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่มีวี่แววในการพักลงมาเลยนะ ฉะนั้นเราก็วัด retest วัดหาเป้าขึ้นชุดนี้ เราก็จะได้เห็นว่าตอนนี้ราคาเขาเคลื่อนที่อยู่ในกรอบ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ จะอยู่กรอบนี้เลย พี่ดูนะครับ ขึ้นพักแท่งเดียวนะ แดงๆ แล้วเขาขึ้นหมดเลย มีไส้เทียนเนี่ยสองวันแบบนี้ คือก๊อปเรียนพี่ได้เลยว่า มหาปลัยโหดนะครับ เพราะมันหลุดเส้น สองร้อย วัน แล้วมีการดึงกลับและยืนเหนือด้วย แบบนี้โอกาสขึ้นต่อมีด้วยมันเพิ่งจะสัปดาห์ที่สองเองอะส่วนตัวให้น้ำหนักในการขึ้นต่อครับ ให้ความสำคัญกับแนวต้านถัดไปถ้าเกิดเบรก หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า ก็ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ส่วนตัวมองว่าไม่น่าจะเกินนี้ ถ้าไม่มีข่าวบ้าๆบอๆเข้ามานะครับ น่าจะประมาณเนี้ย เรื่องข่าวเป็นเรื่องที่เรา control ไม่ได้ เพราะมันมีทั้งข่าวจริงข่าวลือข่าวก็อยู่ที่คนเสพอะนะครับพี่ ให้ความสำคัญกับแนวรับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ ใช่ไหมครับ ถ้าหลุดก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า แต่คิดว่าน่าจะไม่น่าจะหลุดต่ำกว่ากรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด คือส่วนตัวมองเขาเคลื่อนที่ในกรอบนี้ ฉะนั้นผมจะมาทำให้ดูว่าไอ้การเคลื่อนที่ในกรอบนี้เราจะมีการวัดแบบนี้ครับ ขออนุญาตเรียนก่อน เรียนแบบนี้เลยนะ เรื่อง pattern เนี้ยไม่ต้องไปรีบไล่เชื่ออะไรทั้งหมด เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง เราทำการวัดฟิโบนัชชีแบบ retest วัดหาเป้าขึ้น เพราะพี่ดูนะเขาขึ้นแล้วพักแล้วขึ้นแล้วพัก พี่เห็นไหมจุดต่ำมันเกิดจุดต่ำใหม่ก็จริงนะ แต่ไม่เกิดจุดต่ำจากจุดเริ่มต้นแล้วเขาวิ่งขึ้น โอกาสที่ขึ้นในชุดนี้พี่ดูนะ เขาขึ้นได้แค่ สามสิบแปดจุด สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวนะครับ มันอาจจะเกิดถ้าคนที่ศึกษาเรื่องนี้โอ้ยน้องก๊อฟมันอาจจะเป็น alternate bat ก็ได้ เพราะว่ามันขึ้นน้อยถูกไหมขึ้นน้อยพักน้อย โอกาสที่ ขึ้นมาโซนเนี่ยก๊อฟให้เลย หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปดถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ต้านใดต้านหนึ่งอะ ถ้าไม่มีข่าวแปลกๆนะ ผมว่าเนี่ยน่าจะสุดละ สิ่งที่อยากจะเรียนพี่ๆตอนนี้เลยคือ ไม่ต้องไปรีบดัก sell ดักขาย เพราะว่ามันยังขึ้นได้อยู่เนี่ยพี่ดูเดี๋ยถึงมันจะสูงนะ มันมีการพักนิดหน่อยแล้วมันก็สะบัดขึ้นต่อ ทั้ง Stochastic และ อาร์ เอส ไอ เนี่ย ไม่มีอะไรที่เป็นสัญญาณขายทำไมก็ถึงใช้เอ่อ indicator หรือ oscillator ตัวที่มันให้ให้ผลน่ะ ที่ค่อนข้างเร็วเนื่องจากว่า ก็เอามาเปรียบเทียบกัน บางครั้งก็ก็เจอสัญญาณที่มันขัดแย้ง บางครั้งตัวหนึ่งเจออีกตัวหนึ่งยังไม่เจอเลย แต่ว่าราคามันดันส่งผลกับอีกตัวหนึ่งมากกว่า ฉะนั้น ก็เลยทำให้ดูทั้งสองอันเลยนะครับ เพราะส่วนมากมักมีคนชอบถามอยู่แล้วไอ้สองอันเนี้ย ก็ถือว่า ลดคำถามไปนะครับ อันนี้ สิ่งที่ก๊อฟอยากจะเรียนพี่ๆอีกว่า น้องก๊อฟแล้วถ้าเกิด เขาเป็นในรูปของอะไรนะ alternate เอ่อ alternate bat หรือ bat พวกเนี้ยพี่ เกิดเขาขึ้นที่อยู่ในเนี้ยเป็น bat ไม่เท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดมันเบรกขึ้นไปล่ะ ต้องดูข่าว ไม่งั้นจะไม่ได้เทรด ถ้าหากว่าเอ่อเราจินตนาการมากไปนะครับ อย่างนี้บางคนจินตนาการว่า โอ้โห ขึ้นมา สามสิบแปดจุดสอง พักน้อย น้องก็ไม่คิดว่ามันจะเป็น cap เหรอครับ โอ้ cap นี่วิ่งตาแตกเลยนะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เลยนะ บอกก่อน อ่ะ คราวนี้ก็มาดูกันเนี่ย ถึงไม่ค่อยอยากพูดเรื่องพวกนี้ไงพี่ เพราะว่าแต่ละคนมีมุมมองไม่เหมือนกัน ก็เลยวาดให้ดูเป็นฟิโบนัชชีแบบสีชมพูนะครับ แบบนี้ ฉะนั้นตอนนี้ที่ราคาพี่เห็นว่าเช้านี้เขาเคลื่อนที่มาอยู่โซน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เขาเรียนพี่เลยนะ ในตอนนี้ เขาขึ้นแนวต้านระดับ หกสิบเอ็ดจุดแปด ของ time frame สี่ชั่วโมง ฉะนั้นแถวนี้ถือว่าเป็นแนวรับและแนวต้านที่มีนัยยะสำคัญครับพี่ ถ้าเกิดเขา เขาขึ้นไม่ได้อะ อ่ะ ก็ให้แบบขึ้นไม่ได้ก่อนเลย ตรงนี้ถือว่าสำคัญแล้วนะ เกิดขึ้นไม่ได้ แล้วเขาพักลงจะมีแนวรับสำคัญ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด ครับ ก็ว่าไม่น่าจะไม่น่าจะหลุดกรอบเนี่ย ถ้าจะขึ้นนะ ต้องไม่หลุด แต่ถ้าเกิดเขาจะหลุด เขาจะพักลงเนี่ย เขาจะเคลื่อนที่อยู่ในกรอบไม่น่าจะต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยแปด ที่เรียนแบบนี้เนื่องจากว่าการขึ้นชุดเนี้ยมันยังไม่ได้ครบด้วยองค์ประกอบ ฉะนั้นโอกาสที่จะหล่นลึกเนี่ยมันจะค่อนข้างยาก ต่อให้หล่นลึกมัน มันจะไม่ลึกมากหรอกพี่ดูอย่างเงี้ยเนี่ยหล่นลึกเห็นไหม แต่แต่ในเมื่อเขาขึ้นด้วยเงื่อนไขมันได้แค่เนี้ยสามสิบแปด เอ่อ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โอกาสที่มันจะขึ้นต่อมันสูง เท่านั้นเอง อันนี้ก็เช่นกันนะครับ ส่วนถ้าเกิดเขาเกิดเนี่ยตอนนี้ พันแปดร้อยยี่สิบห้า ใช่ไหมพี่ น้องก๊อฟแล้วถ้าเกิดเขาพักตัวน้อยอ่ะอืมมันก็ไม่ตัดความเป็นไปได้เรื่องนี้ ถ้าพักตัวได้น้อยขออนุญาตเรียนพี่เลยพี่จะเจอการไถขึ้นด้านบนโซน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด โซนนี้เลยครับหรืออาจจะมากกว่าก็ต้องดูกันแต่เมื่อไหร่ที่เริ่มเกิดสัญญาณขายผมเรียนพี่ได้เลยนะครับใครมีถือซื้ออยู่ก็เตรียมเพ่นได้เลยนะครับ ก็จบแล้วสำหรับวันนี้ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก สมาคมค้าทองนะครับขอขอบคุณพี่ทุกท่านที่ให้การติดตามผ่านห้องนักลงทุนนะครับผ่านทาง YouTube ใครดูผ่านทาง YouTube ก็ฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่เรากำลังจะคุยกันอยู่ในตอนนี้นะครับถือว่าน้องมาแชร์ไอเดียพี่ๆพี่ๆก็ไม่ต้องรีบเชื่อซะทั้งหมดก็เอาไปประกอบการพิจารณาในสิ่งที่พี่คิดเพราะผมเชื่อว่าคนเราเนี่ยเขาคิดไม่เหมือนกันแล้วก็ไม่มีใครที่ถูกต้องที่สุดนะครับเอาสิ่งที่พี่ทำความเข้าใจก็แล้วกันนะฮะ ถือว่า ผมเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจของพี่ๆแล้วกันนะครับเป็นข้อมูลข่าวสารเนาะ ใครที่ดูผ่านทาง Facebook ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอให้โชคดีเป็นของพี่ทุกๆคนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ